เหมาบอครับผมเหมาบอ เท่าใดของเมื่อกี้เพิ่นว่าเหมาเท่าใด สองพัน สองพันเจ็ดร้อยครับ สวัสดีครับผม ตานายห้วยราชมารายงานตัวครับผมพี่น้องครับ นี่ มีออกมาทุ่งนาอีกแล้วครับผมมามองสูบบ่อสูบ ปลาครับเพิ่นเอาตะสั่งมานำครับผม เพื่อได้ขายนะ อู้นมองเพิ่น สูบบ่อกันครับรถจอดอยู่พุ่น สงสัยจะเก็บละมั่งครับผมผมมาสายครับพี่น้อง ล่ำหาเพิ่นสัวจิพอครับว่าเพิ่นสูบอยู่บ่อใดบ่อใดไปเสียเวลาครับผมมาพี่น้องมา เสียเวลาเดี๋ยวสิบ่ทันการครับ เออ เพิ่นจะกำลังเอาขึ้นมาอีกครับผม พี่น้อง ปลาดุกคือเก่า
ปลาดุกปลาช่อน
อู้นี่พี่น้อง คอตัวใหญ่ครับผม นี่ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ปลาคอยังไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> คือจะมองไม่เห็นครับปลาคอเพิ่นอาบน้ำครับผม
นั่นเลยยังไม่ได้อาบน้ำ ให้มันอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวมันไปล่าง ตัวใหญ่สำใดจะพานำไปเบิ่งอยู่ครับ ออกไปแล้วครับผมพี่น้อง ตอนเพิ่งกำลังเก็บป่ากันครับ พานำไปเบิ่งปลาคอตัวนั้นครับผม ใหญ่สำใดครับ กำลังล่างครับผม โอ้ลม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  เป็นยางหลายรอบคือบ่ลม ยางรอบเดียวคือสิลม ใส่ปลาคอตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่เด้ เบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง นี่ปลาใหญ่ดิ ปลาปลาคอตัวนี้ ข้างในใหญ่สำนีมีบ่ครับ มี
นี่
นี่
จ้า
พี่น้องครับผม ไงบักไงไปเพิ่นไปเทครับ แสดงว่าเพิ่นเก็บได้หลายแหละครับผมนี่ โอ้ เพิ่นจับมาได้ครึ่งหนึงแล้วครับ นี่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  ยังอยู่บวกนี่ครับผมอยู่บวกนี่นาสิหลายพี่น้อง มาบ่ทันครับผมเพิ่นสูบแล้วแล้ว จนจับจนได้ไปครึ่งหนึงแล้วครับ เหลืออยู่ พอถึงครึ่งครับผม เนี่ยเนี่ย นี่ อยู่บวกโอ้อยู่ขาอยู่ขา ปลาดุกครับผมงามๆพี่น้อง นี่นี่นี่ปลาคอสันเห็นไปเห็นสันปลาคอครับ โอ้ยอยู่บวกนี่ครับผม ผมว่าหลายแท้ครับอยู่บวกนี่พี่น้อง ปูนสันปลาคอครับ น่าจะตัวใหญ่ครับผม ปลามันร่วมอยู่บวกนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวอีพาพี่น้องติดตามมันอยู่ในบวกที่มีป่าหลายสำใดครับ บุ้ยนี่บักไงนี่บักไงเดี๋ยวเพิ่นจะจับโชว์หรอกครับผม พาเบิ้งพี่น้อง <laughs> โชว์ความรอเนี่ย อู้ดินพี่น้องดิน ขอใหญ่ดินครับผม เอาเบิ่งครับผมนี่กี่มากเงิน ครับผมงามๆพี่น้อง เออ รอ รอหลายเด้อ จะกระโดดออกจะกระโดดออกครับผม โอ้มันจะกระโดดออก <laughs> ต้องรีบไปอยู่ว่างใจครับผม ย่างย่าง ออกไปทางไหนคนหนึ่งอ่ะ โอ้ผมไม่ได้กินข้าวกันอยู่ พี่น้องครับผม มาสู่ป่าครับผมได้ป่าแต่ว่าไปซื้อกับเขาวด้วยพี่น้อง <laughs> เป็นยังไงครับ นี่มาสู่ป่านะครับผมยังได้ไปซื้อกับเขาครับผมพี่น้อง <laughs> เออ ครับคือดูเบื้องทั้งเพื่อนจับครับผมพี่น้อง มาเออเออเออลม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  มารุ่นครับผม รุ่นตัวใหญ่ๆมา ครับพลาด บาดเจ็บเลยนะครับผมถ้าพลาด เนี่ยมาจับทีละตัวทีละตัวครับผมมันอยู่ในขี้ตมอ้าวกระโดดไป มึงปลาดุกอยู่อยู่หลุมนี่หลายที่หลายครับผมพี่น้อง <laughs> เกิดยังบุญทั้งหมดเกิดยังขึ้น สู่ในป่าครับจับว่าได้ ยังไงเพิ่นจับไปหรือยัง พี่น้อง อาจจะจับไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มจับ ปลาดุกกันครับผม ฮึ จับเราบ่ปลาคอใหญ่ ไปจับปลาคอใหญ่ไปครับผมมีอีกบ่ หมดแล้ว อยู่หลุมนี่หลายครับผม จับเอาจับเอาอยู่นี่ บักหลายบักหลายพี่น้องหลุมนี่บักหลายเอา บ่เบิดบ่เบิดเอาอีก หลุมเดียวเลยนี่ เมื่อยแล้วนะ โอ้โอ้โอ้พี่น้องบักไงบักไง <laughs> ได้บ่โอ้ย เอาเอา เอาได้ บักไงได้ยินน้ำไปเบิ่งครับผมเพิ่นเดียวเพิ่นเอาขึ้นมาเป็นล่าง กินข้าวบ่วันนี้ บ่ได้กินข้าวตั้งเมื่อวานนี่ โอ้ยเมื่อคืนเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> บ่ได้กินข้าวเมื่อคืนนี่แต่เมื่อวานนี่เพิ่น <laughs> มาอีกแล้วครับผม น้ำเบิ่งปลาคอใหญ่ครับเมื่อหันจับได้อู้ปลาดุก บ่เห็นดอกต้องไปล้างก่อน ต้องไปล้างก่อนครับผมยังสิเห็น ตอนนี้เพิ่นกำลังพักครับผม ทีมงานบ่ได้กินข้าวตั้งเมื่อคืนเนี่ยกำลังพักกินข้าวโอ้กินขนม นี่เพิ่นบ่ให้ขึ้นมาเลยดิเพิ่นเนี่ยเอาขนมไปลงไปกินอยู่ข้างล่างเลย ห้ามขึ้นมา <laughs> แบ่งกันกินอยู่บนเลยมัน <laughs>
ไม่ทำคนสั่งก็เลยสั่งบอกเมียว่า ไม่ต้องโพสต์เด้อ โพสต์คืออะไรคุณถอนไม่ทัน
อุ้ยปลาคอตัวนี้พี่น้องเพิ่นกำลังเบาพื้นผัวเพิ่นไปยิงหนูมาได้มือละสิบตัวครับถอนจุดขี้ข้านถอนมัน
ตัว
มั่ว
เนี่ยตัวใหญ่ๆ
ขายมือละไป เบิดแล้ว บ่เหลือเพิ่นว่า
ไม่พอกันดอก
อืม
หนูกิโลสองร้อยห้าสิบ
อู้ ป้าดปลาคอตัวนี้ไหม
บัวบอกพอไง
บักไงอีหลี
ก็ดูซีเซนกับมัน
อู้
จะเอาอย่างได้จริง
อู้ ไงอีหลีเนาะ
ไงจริงๆอย่างนี้
ป้าดพี่น้องเอ้ยผมจิจับ
เนี่ยข้างล่าง แต่อุ้ม
เว้ยโมแมนดอกเว้ยมันจีไปกระโดดบ่เอาไปพุดเอาไปพุดมันจีกระโดดไปพี่
อ๋อ เดี๋ยวอีกรอบนึง
ว้า
ล้างไม่ยังไม่สะอาด
ไม่ได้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  พูดน้ำอ่ะกระโดดลงไปหันงานเขาเลยนั่น
โดนได้อีกอ่ะ
อุ้ย โอ้ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี อ้าปลาคอใหญ่
อืม
อือ เดี๋ยวนำไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะจับไปเบิ่งดอกครับใหญ่บ่ใหญ่ ว่า มึง <laughs> อู้เป็นกิโลกว่าแล้วมั้งเนาะ อุ้ยเบิ่งเอา
อืม ตัวน้อยนี่ มันตัวน้อย
นี่ตัวใหญ่พี่บ้านี่พี่นะบื้ยเบิ่งเอา
ตัวน้อยอย่างนี้นี่อันนี้โลกว่า อย่างน้อยโลหกขีดเจ็ดขีด
อื้อ จับได้บ้างคัน สงสัยตัวใหญ่ตัวสุดท้ายแล้ววะ
อืมอันนี้ตัวเล็ก
มันไม่ได้ขึ้นมาเนาะ
มันไม่ขึ้นไม่ให้ไม่เห็นหรอก
พี่น้องไอ้เพิ่นเก็บไป
อ่า
พาพี่น้องนำมาเบิ่งครับใหญ่บ้างคัน ใหญ่ดีครับ อื้อ อื้ออื้อ เออใหญ่ครับใหญ่เนี่ย อู้ ยอดเลย หลังจาก เพิ่มพลังแล้วกันลุยต่อครับผม <laughs>
เหลืออยู่ประมาณจักสิบโลอยู่นั่น
ว่าอีหลีนี่
ว้ายบ่ว่าแล้ว จังว่าแล้ว
จังหวะ <laughs> ปลาซิวนะ
ก็ซิวนั่นฮะ
<laughs> ปาบ ลุยตัวครับผมลุยตัว อีกยักยกสองยก โอ้ หมุนยุงทึ่ง อืม <laughs> อืม <laughs> ฝึกกาวิ่งแล่นปานนั้น ปึ๊บ <laughs> เอาเอาเอา ได้บ่ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เออนู่นกระโดดไปนู่นอีกตัวนึง <laughs> เริ่มสิเบิดแล้วครับ เบิดหมองที่จับแล้วครับผม รอแต่มันขึ้นหัว ไม่ยา อยู่ไหน ปลาคอนี่ อ๋อมันอยู่ได้จังใด <laughs> จับปลาคอได้ครับผมมองไม่เห็นบังป้ายหญ้า เดี๋ยวจังทะเบิง รอแต่มันขึ้นหัวครับผมพี่น้อง ผมมาบ่ทันพี่น้องเสียดายเพิ่นจับก่อนแล้วดินี่ ได้ไปไหลไปแล้วสองตัวแล้ว ตัวบักใหญ่เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูปลาไหลเพิ่นครับเพิ่นว่าได้ปลาไหลใหญ่ไปแล้วสองตัว นี่ครับที่เบิดแล้วครับผม จับไปจับมาเบิดมองที่จับ รอแต่มันขึ้นหัว <laughs> ได้อยู่มันบ่ ยังอ่ะ ปลาบ่ ปลา ลอยครับปลาดุก
ไหนอยู่เนี่ย ดูยังใหญ่เลย
เออ อะไรนะได้อยู่ตรงนี้นะ
นู่นได้
บ่
ตรงนู้นยังไม่ได้หรอก
ว้า
ไม่ได้เลย
ฮะ
เออนี่
ใส่บ้างหันปลาคอตัวใหญ่บ่
ไม่นาน
บ่อู้
โลอยู่
เติบใหญ่เติบครับผมพี่น้อง นี่
โคลนเลย
ไปล่างก่อนเดี๋ยวค่อยเบิ้ง เออเบิ่งตอนนี้บ่รู้เรื่องเพิ่นเดียวท่อยังขึ้นแล้วครับ ว้าวยางผ่านก่อนผมพี่จะตกครับผม ย่างไม่อะไรละบัดนี้ โอ้ย อู้ ใหญ่คือกันครับผมตัวสุดท้ายเพิ่น กุ้งก็ได้
ใช่
มึงเอาอู้ ใหญ่บักใหญ่ พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นใช้ปลาไหลเพิ่นขังไว้ใส่ ไม่บอกว่าขังไว้น้ำกันนู่นน่ะ พี่น้องเพิ่นพาเบิ่งปลาไหลครับตอนไหนเพิ่นเก็บไปครับผมมันจะหลุดมือของเพิ่น
เปิดเลยมันไม่โดนหรอกปลาไหลน่ะ
แม่นบ่ อู้อยากทายปุ๋ยใหญ่ๆอีกแล้วอื้ออื้อ คอใหญ่ครับผมอุ้ยเอาก้อนหินใส่ไว้คือยังมันจะกระโดดนี่เนาะ ว่ามันปีนเก่งทีนี้เนาะปลาไหล ปีนเก่งทีนี้ครับผม
อันนี้ไอ้น้อย
อึ๊บ อู้ปลาไหลใหญ่ครับผม ใหญ่ดีครับปลาไหลตัวนี้ป๊าดเป็นเกือบกิโลหรือกิโลป่ะนี่เนาะ อู้ ปลาไหลครับ ปิดไว้ขึ้นดีๆก่อน
เห็นยัง
เห็นแล้ว
นั่น
กี่ปีฮะสีโซ่อีกนะ
ไหม โอ้ได้อยู่
ถึงกิโลป่ะ
เกือบถึงได้ได้แล้วทั้งหมดสองโลนี่
เนาะ อู้ ใหญ่ดีใหญ่ดี
เราช่างรวมกัน
ปิดไว้ก่อนมันเจียนยังก่อนมันจะบืนเนียงเพิ่นครับ ปลากะสิเบิ่งบ่ได้ครับผมเพราะว่ามันมีน้ำ
มันจะน้อย
เออ แยกปลาคอ ทั้งปลาคอบ่นั่น
ประคอสองสองถัง
ปุ้ยมาว่าท่านครับผมแสดงว่าเพิ่นจับปลาคอแต่เศร้าๆพุ่นแล้ว เป็นได้ครับผมพี่น้องผมมาว่าท่านครับ ครับพี่น้องเพิ่นกติกลับ น่าจะได้บ่ผลต่อเนาะ กลับบ้านก่อนมื้อนี้ พาไปไว้ขายก่อนครับผม แล้วเพิ่นสิหาบ่อต่อไป เอากลับคือกันแหละ เรียบร้อย พี่น้องครับ มาว่าท่านเพิ่นครับผมมาหวดเพิ่นเก็บจนครึ่งหนึงแล้ว เลย ยังบ่รู้ว่ามาเพิ่นได้บ่หม่องนี้ครับ บ่เป็นหยังครับบ่ต่อไปเดี๋ยวติดตามครับผม มื้อนี้เราซ้ำนี่ก่อนครับผมพี่น้องติดตามครับตะในมวยราชศิวะ ศรีแก้วพี่น้อง เสียงแหบๆครับผมเว้าหยังหลายบ่ได้เมื่อย ไข่ เป็นไข่ครับผม เป็นไข่หัวก็ไข่ขึ้นครับผม อ้ว เอาขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับบอต่อไปพอกันไหมครับผมพี่น้องไป